มาดูในเรื่องของความร้อนที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ
ครับ
ในช่วงตั้งแต่มีนาถึงพฤษภานะครับ ก็อย่างที่บอกนะฤดูร้อนปีนี้เขาบอกว่าน่าจะถึง 50 องศานะ
คือเมื่อก่อนเราเด็กๆนะ30กว่านี่คือหนักสุดๆแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ไปถึง50
โอ้โหใช่ละ 50 นะครับ
ครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านตำรวจสอบสวนกลางนะเขาให้เกร็ดความรู้มานะครับ
ครับ
ในเรื่องของดัชนีความร้อนเนี่ยมาฝากทุกคนว่า ร้อนระดับไหนเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะรับได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตราย
อืม
มาดูนะคะ ความร้อนระดับแรกก็คือ 27 ถึง 32 องศาเซลเซียส
ครับ
อันนี้ต้องเฝ้าระวังละถ้าใครไปอยู่ในอุณหภูมิประมาณนี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนปวดเมื่อยตามร่างกาย 2 ครับ ตั้งแต่ 32 ถึง 41 องศาเซลเซียส
โอ้โห
อันนี้เตือนภัยละ
ครับ
มันก็จะมีในเรื่องของเพลียแดด แล้วก็เป็นตะคริวได้
อ่าใช่ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็ 41 ถึง 54 องศาเซลเซียส
ครับ
อันนี้เป็นอันตรายเลยแหละนะครับ อาจจะมีอาการเป็นตะคริวนะครับ อาจจะเกิดตะคริวได้ที่หัวไหล่น่อง
อืม ครับ
หน้าท้อง
ครับ
คือทั้งตัวแหละมีโอกาสเกิดได้
แล้วเวลาเป็นตะคริวเนี่ย
โอ้ทรมานทรมานมากครับ
ทรมานมากทรมานมากครับ
แล้วก็ ระดับ 4 คือ 55-60 องศาเซลเซียสนะครับ
ครับ
อันนี้อันตรายมากเลยนะครับ แน่นอน heat stroke
ครับ
จริงๆ อุณหภูมิอะอย่างที่ เขาบอกเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่อุณหภูมิข้างนอกอย่างเดียวนะมันสัมพันธ์กับอุณหภูมิในร่างกายด้วย
ครับ ใช่ คือบางคนเนี่ย30กว่าก็เป็น
นะฮะ
heat stroke ได้ ถ้าอุณหภูมิในร่างกายของคุณเนี่ยคุณไปเจอความร้อนมาหรือว่าคุณอาจจะไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วมันแบบเมาค้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็สุ่มเสี่ยง
ใช่ใช่ ครับ อือฮะ ใช่ อันนี้ก็มีส่วน
ก็ควรจะเลี่ยงแดดนะสำหรับท่านที่เมาค้างควรจะเลี่ยงแดด
ใช่ใช่ นะครับหรือว่าวิธีช่วยง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของการจิบน้ำบ่อยๆอันเนี้ยจิบน้ำบ่อยๆจิบๆนะครับ
ครับ อ่าอันเนี้ยจิบจิบนะย้ำมันจิบจิบนะไม่ใช่ว่ากินแบบเยอะๆนะ
ใช่ต้องจิบๆเอาหรือว่าทาครีมอะไรหน่อยก็ได้นะครับ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่ว่าก็คือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ คือไม่ทำกิจกรรมกลางแดดนานๆอือฮึ
ครับก็เอาพอประมาณ ออกกำลังกายอย่างเคยออกวันละครึ่งชั่วโมงก็ลดเหลือ15นาทีพอ
ครับ ได้ได้
เอาเบาๆแล้วก็แบ่งอาจจะแบ่งช่วงกันไปเนาะเช้าครึ่งหนึ่งเย็นครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้
ครับ อาใช่ใช่ ครับ อืม
ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามันร้อนจริงๆนะโดยเฉพาะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยผมจอดรถไว้เนี่ยแล้วบอกขึ้นรถเนี่ยโอ้โห
ครับ อา โอ้โฮ
อย่างกับเตาอบ
อย่างงั้นน่ะอย่างงั้นน่ะน่าอันตรายนะเพราะว่า
อันนั้นเสี่ยง
มันอบใช่ไหมอุณหภูมิ <chuckles> ใช่อุณหภูมิมันอาจจะเกิน 50องศาก็ได้
ใช่คือต้องเปิดกระจกรถไว้ก่อนผมอะ เปิด เปิดกระจกรถไว้ก่อนแล้วเปิดแอร์สักพักหนึ่งค่อยปิดกระจก
อา ครับ
เนี่ย
เนี่ยครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ครับ
นะครับฝากกันไว้